จะไม่กินเปลือกนะ เพราะว่าเปลือกมันเป็นสักๆนะคะ หมิวจะมาชิมอันแรกก่อนนะคะ นี่นะคะ อันแรกจะเป็นแบบจุดดำๆแบบนี้นะคะ จุดดำๆแบบนี้ไม่ได้เน่านะคะ อันนี้เดี๋ยวหมิวจะชิมก่อน มีความเปรี้ยว หวาน หอมกรอบ เนื้อออกสีชมพู อร่อยนะคะ มีความหวาน มีความติดเปรี้ยวนิดๆนะคะ กรอบค่ะกรอบ มันเป็นจุดดำๆแบบนี้นะคะ ถ้าขายก็เขาจะเรียกแบบนี้ว่ารุ่นมีตำหนินะคะ รุ่นมีตำหนิแบบนี้นะคะ มันก็กินได้ปกตินะคะ มันไม่ได้เน่านะคะ มันไม่ได้เน่า โอเค ไปต่อ จะมีความหวานนะคะ ความหอม แล้วก็ติดเปรี้ยวนิดๆนะคะ อันนี้คือไปต่อนะคะ นี้จะเป็นแบบตกพื้นนะคะ ร่วงตกพื้นนะคะ เห็นความช้ำไหมคะ เดี๋ยวหมิวจะให้ดู อันนี้เป็นรอยช้ำนะคะ รอยช้ำจากการร่วงนะคะ ร่วง มันตกแล้วก็ร่วง โดนกระแทกนะคะ จะมาชิมให้ดูว่ารสชาติมันเป็นอย่างไร เนื้อชมพูเลยนะคะเนี่ย แบบนี้จะเปรี้ยวเยอะค่ะ มีความหวานแต่เปรี้ยวนำ เปรี้ยวนำนะคะ เปรี้ยวมากกว่าเบอร์หนึ่ง เปรี้ยวมากกว่าเบอร์หนึ่งนะคะ แบบที่ร่วงแล้วตกกระแทกพื้นนะคะ แบบนี้ เปรี้ยวนำนะคะ เปรี้ยวนำ แต่ตัวอันแรกนะคะ หวานกว่า โอเคไปต่อ ลูกพีชดิบนะคะ ลูกพีชดิบ เนื้อจะเป็นขาวๆแบบนี้นะคะ ลูกพีชดิบ เปรี้ยว เปรี้ยวไม่มากค่ะ มีความเปรี้ยว มีความกรอบนะคะ ไม่มีความหวาน แบบดิบนะคะ แบบดิบเดี๋ยวพรุ่งนี้หมิวไปเก็บนะคะ มันจะมีแบบดิบแล้วก็แบบร่วงนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หมิวไปเก็บ วันนี้หมิวก็ขายไปแล้วนะคะ หมิวขายยกลังค่ะ เพราะว่ามันต้องใส่ลังโฟมอย่างดีนะคะ เพราะว่ามันหนัก หมิวขายลังแล้วเท่าไหร่ 19,000 ส่ง 19,000 วอนส่งฟรี 25,000 ส่งฟรีนะคะ ไม่ได้ชั่งกิโลขายนะคะ ขายเป็นลังยกลัง เพราะว่ามันไม่มีลังใส่นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หมิวไปเก็บนะคะ แบบดิบจะมีความเปรี้ยวค่ะไม่มีความหวานนะคะเปรี้ยว แต่กรอบนะคะกรอบ เนี่ยกรอบนะคะ ถ้าลูกใหญ่ขึ้นมานิดนึงถ้าสมมติว่าเป็นลูกพีชดิบนะคะมีความใหญ่นิดนึงมันจะมีหวาน หวานติดนะคะ ไปต่อนะคะติดนะคะ ไปต่อนะคะแบบนี้แบบช้ำค่ะ แบบช้ำนะคะแบบช้ำแบบนี้ส่งเทคเปไม่ได้นะคะเพราะว่ามันเน่าเสียง่ายเนาะแบบช้ำเนื่องจากมันโดนฝน ลูกใหญ่นะคะลูกใหญ่แต่พอมันโดนฝนนะคะมันจะเป็นแบบช้ำๆแบบนี้ค่ะ ถ้าปล่อยไว้นานมันก็จะแบบใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็เน่าเลยนะคะ แบบนี้นะคะกินได้นะคะกินได้เนี่ยลูกใหญ่มากเลยเสียดายมากๆเลยนะคะ จะมาชิมให้ดูอันนี้ลูกใหญ่ อันนี้แบบใกล้ใกล้แบบว่า เขาเรียกว่าใกล้แบบใกล้เน่าอะใกล้เน่า มันโดนฝนนะคะลูกพีชมันเป็นเนื้ออ่อนเนาะเป็นผลไม้เนื้ออ่อน แล้วโดนฝนนิดนึงก็ช้ำแล้วค่ะแล้วก็เน่าเสียง่ายอันนี้จะชิมให้ดู หวาน หวานน้ำเปรี้ยวหวาน แบบนี้หวานค่ะหวาน อันนี้หมิวยังไม่ได้ขายนะคะรุ่นมีตำหนินะคะจะเป็นประมาณนี้นะคะ รุ่นมีตำหนิก็จะเป็นจุดดำๆแบบนี้แล้วก็ลูกไม่สวยรูปแบบว่ามันผิดรูปนะคะเขาเรียกว่ารุ่นมีตำหนิ เป็นจุดดำๆแบบนี้นะคะกินได้ค่ะ ขายยกลังนะคะลังละ4กิโล 20,000 ส่งให้ฟรีนะคะรุ่นสวยนะคะก็ตามไซส์ค่ะมันจะมีไซส์9ลูก4โลไซส์10ลูก4โลไซส์11ลูก4โลแล้วแต่ราคาค่ะ ถ้าไซส์ใหญ่ๆนะคะถ้าไซส์ใหญ่ๆ9ลูก4โลนะคะ 55,000 วอนจะส่งให้ฟรีนะคะ อันนี้หมิวมารีวิวลูกพีชนะคะลูกพีชว่า มันเป็นจุดดำๆมันรสชาติแบบไหนแล้วก็ลูกพีชที่มันร่วงแล้วโดนกระแทกมันเป็นรสชาติแบบไหนลูกพีชดิบแบบไหนแล้วก็ใกล้จะเน่ารสชาติมันเป็นอย่างไรอะไรประมาณนี้หมิวมารีวิวให้ดูนะคะ